สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสวรรณจำปาทอง ชื่อเล่นชื่อปลาค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริวรรณทองนรินทร์ชื่อเล่นชื่อบาสค่ะ
ดิฉันนางสาวจริยา ศรีวันทา ชื่อเล่นจีน้อยค่ะ
พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากแกนนำตำบลหนองสนิทนะคะ ชื่อโครงการของพวกเรานะคะ คือธนาคารเพชรพลอยค่ะ เป้าหมายของโครงการนะคะ ลดขยะในกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง หมู่บ้าน สามสิบ ครัวเรือน สอง เพิ่มรายได้ สาม สร้างจิตสำนึกค่ะ ในการ เริ่มกิจกรรมนะคะสำรวจ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการสำรวจปริมาณขยะในชุมชนค่ะ ในการสำรวจนะคะก็จะมีพี่ๆพี่บูมจากหนองเอียวนะคะ มาช่วยในการสำรวจในครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะคะ คือเลือกกลุ่มเป้าหมายค่ะ เยาวชน เยาวชนในตำบลหนองสนิท ในตำบลหนองสนิททุกคนนะคะ ก็จะมาประชุมเลือกกลุ่มเป้าหมายร่วมกันค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือการทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านกลุ่มเป้าหมายที่พวกเราเลือกไว้ให้รับรู้ถึงโครงการที่พวกเราจะทำค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมการประชุมนะคะ ก็คือว่าเราจะไปประชุม สามสิบ ครัวเรือนก่อนนะคะ ก็คือลำดับแรกคือเราจะให้ผู้ใหญ่อย่างนี้ลงทะเบียนก่อนค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นระหว่างรอ ระหว่างรอเพื่อนๆคนอื่นๆ หรือว่าชาวบ้านคนอื่นๆที่ยังไม่ออกมา เราก็จะมีกิจกรรมให้ผู้ใหญ่เล่นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับงานของเรานะคะ ว่าคือเราต้องการเป้าหมายอะไร และ ต้องการบอกอะไร แล้วก็เราทำโครงงานนี้เพื่ออะไรค่ะ หลังจากที่เราบอกกล่าวประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านกลุ่มเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็จะแจกถุงดำ แล้วก็จะมีป้ายให้ชาวบ้านไปแยกขยะ ระหว่างขยะเปียกกับขยะแห้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะติดตามผลการที่เราได้ไปประชุมนะคะ
ก็คือว่าเราจะไปติดตามผลนะคะ ว่าชาวบ้านได้แยกขยะจริงหรือเปล่าจากการที่เราแจกถุงดำให้ค่ะ แล้วก็จากที่เราไปสำรวจติดตามผลการประชุมนะคะ ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือในการแยก แยกขยะค่ะ แล้วมีความกระตือรือร้นแล้วขยะบางส่วนนะคะ ขยะเปียกขยะแห้งส่วนขยะเปียกบางส่วน ชาวบ้านก็เอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ ค่ะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราก็จะต่อยอดไปถึงโครงการธนาคารขยะของเราค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คืออยู่ในช่วงการแยกขยะก่อนนะคะ คือว่าเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ
คือโครงการ ธนาคารขยะที่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆก็คือว่าเราจะให้ชาวบ้านแยกขยะไว้ แล้วก็นำขยะมาขายให้กับเยาวชนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำเป็นบัญชีออม รายรับรายจ่าย ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขามาฝากไว้กับเขาเอาขยะมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือเราไม่ต้องให้เงินเขาไปในตอนนั้นเลย เราก็อาจจะเก็บเก็บเงินแล้วก็สะสมไว้เป็นปันผลรอบปีค่ะ
ค่ะ พวกเราก็จบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ใครมีอะไรจะถามไหมคะ
อยากจะถามว่าปันผลรอบปีนะคะ ถ้า จะปันผลยังไงคะ
ก็จากยอดที่เขาได้มาสะสมขยะไว้อะค่ะ แล้วก็ถ้าเขามาขายไว้รอบนี้ได้ประมาณสิบบาท แล้วก็เก็บทำเป็นบัญชีให้เขาไว้เป็นรายบุคคลนะคะ
อ๋อ ประมาณว่าสิ้นปีแล้วค่อยจ่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วเราเอาเกณฑ์ที่ไหนมาตั้งราคาว่าขยะชิ้นนี้บาทหนึ่งสองบาทสามบาทอะไรอย่างเงี้ยคะ
เราก็จะไปสอบถามจากผู้ที่รับซื้อขยะค่ะ
อ่าแล้วเงินปันผลมาจากไหนเอ่ยที่เราจะเอาเงินมาให้ในทุกในทุกสิ้นปีอะคะ
ก็คือเอาขยะจากตรงนี้ไปขายต่อเองค่ะ
อ๋อเราเอาขยะเขามาขายต่อแล้วก็เก็บให้เขา
ค่ะ
โอเค อ่ะมีคำถามไหมครับ
ที่พี่บอกว่า ตอนที่ไป เขาเรียกว่า ไปรอ ประชุมผู้ผู้ปกครองนะคะจะ ประชุมในหมู่บ้านเวลารอแบบ พวกคนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะจะมีการเล่นเกม เล่นเกมส่วนมากพวกพี่ใช้เกมอะไร แล้วก็ผู้ใหญ่ให้ความสนใจกับเกมนั้นหรือไม่คะ
ค่ะ เราจะใช้เป็นกิจกรรมในการสันทนาการร้องเพลงอะค่ะ ค่ะ กิจกิจกรรมนี้ผู้ใหญ่จะให้ความสนใจมากคือเขาจะ เขาจะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรม กับการสันทนาการจากเหมือนพวกเรานะคะ พวกเรามาเข้าค่าย พวกเราก็จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน แต่คนใหญ่ก็จะทำงานทำนาอยู่บ้าน ส่วนมากที่ได้ทำกิจกรรมนี้ผู้ใหญ่จะให้ความร่วมมือมากเลยค่ะ ในชุมชนค่ะ
อ่ะมีคำถาม
ก็อยากจะถามว่าที่ชาวบ้านเอาขยะมาฝากไว้ใช่ไหมคะ น้องๆจะมีวิธีการจัดการยังไง คือ ตั้งปีหนึ่งถึงจะเอาไปขายอะไรประมาณนี้ เราจะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนจัดการระเบียบยังไงค่ะ
อ๋อขยะค่ะ คือปันผลปีนึงก็จริงค่ะ แต่เราจะถ้าขยะมีปริมาณเพิ่มเราก็จะเอาทยอยออกไปขายก่อนนะคะ คือเราจะเอาเงินมาเก็บไว้กับเราก่อน แต่เวลาปันผลเราก็จะค่อยปีหนึ่งค่อยปันผลให้ชาวบ้านนะคะ
เราใช้งบประมาณมากไหมคะในการขนย้ายขยะไปขายเนี่ยค่ะ
อ๋อกิจกรรมการขนย้ายขยะยังไม่เริ่มนะคะ คือเราเพิ่งมีการแยกเพื่อไอเนี้ยสอนแยกขยะไปก่อนค่ะ
คิดถึงงบประมาณหรือยังคะ
อ๋อยังไม่ตั้งเป้าค่ะ
แล้วในการปันผลทำไมต้องเป็นปลายปีด้วยคะทำไมไม่กระชับให้เร็วกว่านี้
ถ้าถ้าเป็นรายเดือนขยะมันก็ยังไม่มากพอค่ะ คือ ค่ะ ให้ให้มีการออมด้วยไงคะก็คือถ้าสมมุติเราสมมุติเรา ออมวันละหนึ่งบาทใช่ไหมคะหนึ่งหนึ่งเดือนก็แค่สามสิบบาท แต่ถ้าเป็นหนึ่งปีเราก็จะได้สามร้อยหกสิบห้าบาทค่ะเราก็เลยจัดเป็นกิจกรรมรายปีค่ะ
ก็อยากจะถามว่า อ่าการกำจัดขยะใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่เอาไปขายอะไรประมาณนี้เราจะมีการกำจัดขยะแบบรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
ขยะประเภทไหนคะ
ก็ขยะแห้งขยะเปียกประมาณนี้ค่ะ
ส่วนมากขยะแห้งนะคะ ชาวบ้านก็จะเอาไปเผาใช่ไหมคะ ส่วนที่พวกเป็นพลาสติกหรือแก้วอย่างนี้เขาก็จะเอาไปขายกัน แล้วส่วนเป็นขยะเปียกที่เป็นพวกเศษอาหารหรือพวกเปลือกผลไม้เขาก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ
เราไม่มีรูปแบบอื่นที่จะเอาไปแปรรูปหรือทำสิ่งประดิษฐ์ อะไรประมาณนี้ไหมคะ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ ขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าตัวเองเป็นชาวบ้าน แล้วทีนี้ว่าในส่วนของแกนนำเนาะก็บอกว่าจะมีการปันผลในหนึ่งปี แล้วเรามีพันธสัญญาอะไรไหมกับชาวบ้าน เพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจว่าคุณจะไม่หนีเขาไปไหน
ก็เราจะมีเหมือนสมุดบัญชีให้เขาอะค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะทำเหมือนว่าเป็นสมุดบัญชีเหมือนกับการฝากเงินในธนาคารนะคะ
มีทั้งสองไหมครับหมายถึงว่าต้นขั้วกับต้นขั้วกับชาวบ้านแล้วก็ที่เรานะครับ
มีทั้งสองค่ะ ค่ะ
แล้วในการลงนามเนี่ยจะมีการลงนามกี่คนอะไรประมาณนี้ได้ได้ลองคิดไว้ไหม
อะไรนะ
เพราะว่าทุกอย่างมันมันมีตัวเงินขึ้นมาในในในเป็นในในเป็นเป็นตัวแปรนะครับ เพราะว่าคนเห็นเงินก็อยากได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้ายังไม่มีก็ลองกลับไปคิดดูแล้วกันเนาะครับขอบคุณมากครับ
หนูยังไม่เข้าใจกับคำถามเลย
พี่พี่เขาฝากเป็นคำถามเนอะว่าเงินสุดท้ายแล้วถ้าเกิดรอต้องปีหนึ่งเนี่ยแล้วเดี๋ยวเงินชาวบ้านเขาจะไว้เอ่อแน่ใจได้ยังไงว่าจะได้เงินกลับไปนี่พี่ก็ฝากเป็นคำถามเนอะพี่ถามคำถามหนึ่งว่าแล้วอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้กิจกรรมของเราน่าสนใจหมายถึงว่าให้ชาวบ้านสนใจในขณะที่ชาวบ้านเขาก็สามารถไปขายพลาสติกอย่างนี้กับที่รับซื้อเองได้เหมือนกันอะไรที่ทำให้เขาต้องมาผ่านกับตัวน้องๆก่อน
ก็คือว่าจากที่เราเอาไปขายตามร้านปกติใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เกิดการออมแต่ถ้าตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นการออมให้เราแบบเวลาเรามีปัญหาหรือว่าอะไรฉุกเฉินแล้วก็สามารถมาเอาตังค์ตรงนี้ที่ออมไว้ได้ค่ะ
อ่า เพื่อให้ได้ออมด้วยเนอะถ้าไปขายเราได้เงินเลยก็อาจจะใช้ไปเลยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นออมรายปีอ่ะมีคำถามอีกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีผลตอบรับจากกิจกรรมนี้ยังไงคะ
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือดีครับ แล้วก็ให้ความสนใจมากครับ
ตอนนี้มีกี่ครัวเรือนแล้วนะที่เป็นสมาชิกกับเรา
สามสิบครัวเรือนครับ
สามสิบครัวเรือนมีอีกไหมมีอีกไหม
อยากถามว่าชาวบ้านมีความเห็นด้วยหรือไม่ เพราะว่าการขายขยะให้รถขยะเขาได้เงินเลย ถ้าเกิดขายกับพวกคุณต้องใช้ระยะเวลาต้องหนึ่งปีกว่าจะได้เงินปันผลเงินออมครับ
ก็ชาวบ้านก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าเป็นการส่งเสริมในส่งเสริมการออมในตัวของชาวบ้านด้วยค่ะ
ก็คือน้องๆบอกว่าถ้าสมมติขายขยะได้เลย สมมติขายทีได้ ยี่สิบ บาท แทนที่ ยี่สิบ บาทจะได้เป็นเก็บเป็นเงินออม ก็เอาไปใช้อาจจะเอาไปใช้เลยทันที แต่ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนเก็บเป็นเงินฝากสิ้นปีก็มีปันผลขึ้นมา ก็ดูได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำมากกว่าเนอะก็คือไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับการขายขยะอยู่แล้ว แต่ว่าสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการเหมือนเป็นการเก็บเงินแทนเนาะอันนี้สรุปให้ มีคำถามอีกไหมเอ่ย น่าจะ พอแล้วเนอะเดี๋ยวให้โอกาสไปจับกลุ่มกัน แล้วก็ไปนั่งคุยกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมีแบ่งกลุ่มให้แต่ละกลุ่มเนี่ยได้คละกันแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนไปถามกันนะครับ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงประจำกลุ่มด้วย เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับทีมสุดท้ายกับ
ขอบคุณค่ะ